ไปไหมการขึ้นรถไฟครั้งแรกของแตงสวัสดีครับก่อนเร็ว มาแล้ว
ทำไมรถไฟมาทางนี้ล่ะ
มาทางไหนมาทางนี้ฮะ
มาทางนู้น
อ๋อ คณะทัวร์เราจะไปเที่ยวซานตาบาบาร่าวันนี้
ไม่ใช่ทางนี้แม่
เฮ้ยเขาบอก track one เขียนว่าไงอะ
มันบอก to Moore Park
To Moore Park เหรอ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยมาถึงสถานีรถไฟมาก่อนเวลาที่รถไฟจะมาถึงเนี่ย1 ชั่วโมงนะคะเพื่อที่ตั้งใจว่าจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวโซแวงแต่ปรากฏว่าเราขึ้นรถไฟเนี่ยเราไปรอรถไฟผิดขบวนนะคุณผู้ชม รถไฟที่จะไปที่จอดอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะไปปลายทางที่เราไปแต่วันนี้ที่สถานีเนี่ยจอคอมพิวเตอร์เนี่ยเสีย แล้วก็ทำให้ไม่อัปเดตตารางรถไฟว่าขึ้นฝั่งไหนจึงทำให้พวกเราเนี่ยมารอรถไฟผิดฝั่งค่ะเราจะต้องไปรอฝั่งตรงข้ามนะคะนี่จอคอมพิวเตอร์เสียเราก็มาดูในนี้ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เลยนะคะคุณผู้ชม
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday.
ตกรถ <laughs> ตกรถไฟ <laughs> ต้องขับรถมาเอง เปลี่ยนแผนกระทันหันแต่ดีได้ดูวิวสวยเนาะ ได้ขึ้นแบบไปทะเลหมอกแล้วก็ลงมาฟ้าใส
Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
รถไฟครับนี่เราไม่ง้อรถไฟมาถึงแล้วโซแวง ได้มาถึงที่หมาย มีเหรอที่จอดเดี๋ยวเลยอีกเลยที่จอด ไม่น่า
Parking
แล้วมันเดี๋ยว จะมีตำรวจมาจับเราไหมเนี่ย คิดว่าไม่นะ อย่านะ มันต้องเลี้ยวแบบนี้มีทางเดียว นี่เหรอรูนี้เหรอ Public Parking
หมดเลยว่ะ
เหรอเฮ้ยก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวเอาใต้ต้นไม้ดีกว่า ล่มๆ เอ้ยดีมีที่จอดอย่างดีเลย แบนดอนมายังไม่รู้ท่าทางจะ
มีห้องน้ำตรงนี้นะคะ
ใช่ปวดเนี่ยอั้นมาตั้งแต่สถานีรถไฟโอ้ตรงนี้ล่มแต่ว่าตรงนู้นดีกว่า เขาก็ขับรถมาเหมือนกันเนาะ โอเค ในที่สุด finally ถึงแล้วจ้ะโซแวง เดี๋ยวไปเที่ยวกันเนาะ โทรหาเคเจกันมายังไม่รู้ ฟินมาก รถบ้าน
Look at that, Brandon, look. Let's take him see. Brandon, look.
ร้านนี้เหมือนเลยเราเคยเข้านะป๊อม ขายขนมแดนิส
ใช่
อ้าวนันโนไปไหนอะ
He's not even looking.
รถรางมาแล้วครับ คนละ18เหรียญ คือรถราง เห็นไหม Brandon
อือหือ
Kid Club
แบรนดอนไม่เคยมา
อ๋อเหรอ
อืม ครั้งแรก
First time เออเขา ไม่มีหมวก
I have a hat.
เออ ใส่หมวกดีกว่าหน้าผากไหม You having fun? หืม เอเออ
โอเค
ดีแล้ว
โอเค ไป
อ่ะไปต่อ ร้อนๆหนาวๆนะ ฮะ น่ากินทุกร้านเลยเนาะ ไปเราไปถ่ายรูปกังหันนี้กันดีกว่า
เพราะตรงที่เราออกมาจาก park อะมันมีร้านให้หนูว่าน่ากิน
ข้ามเลยไหมข้ามเลยไหม
ข้ามเลยแหละ
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน รอคณะทัวร์ ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่ากังหันนี้แหละเออ
ถ่าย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 
อันนี้แหละ รู้สึกอันนี้จะเป็นกังหันใหญ่สุด นี่กังหันอันนี้คือแบบจุดถ่ายรูป แดดสุดๆจริงๆอ่ะ
แอปแปลกที่เด็กพูดแล้วก็จะแปลกนี่ด้วย
เออ ลองไหมลองไหม
ต้องร้องก่อนพี่บอมเขาไม่ร้อง
ใช่ เหรอ
ตอนร้องเราจะบอกว่าร้องเพราะหิว เพราะไม่สบาย ก็คือฟังจากแบบโทนขึ้นเสียงอ๋อ
อืม
ไม่ได้แล้ว อันเนี้ยเขาบอกได้แล้วหิวไม่หิว
เขาบอกแล้วมัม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 
โอเค
มัมมัมไหม
So this is
มัมมัม <laughs> เชียสกดนม <laughs> มองงง หน้างงเออ
อุ้ยอ่ะ
เอาสิ เอาพร้อมเชียร์ขวดนมเอาเชียร์สิแบะแตงครับ
เชียร์ Cheers.
ของเล่น เบเกอรี่มาที่นี่ก็ต้องซื้อเบเกอรี่ เออ เฮ้ยร้านน่ารักอ่ะ
น่ากิน
เออ
เอแคร์คุณยายชอบ
เหรอ จีดูดูดูจีจีจี
Looks good. I think
โอ้โหเห็นแล้วก็อดไม่ได้
Well, I want to get chocolate.
ฮะ โอ้โหคุกกี้
คุณยายชอบเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
ได้
ต้องลองเนาะต้องลองนะ รถเช่า ชั่วโมงละ60 เหรียญ
Mario.
นี่น่ารักไหม
Give me. Isn't it good that I was able to come today? That was because my manager didn't need it.
เออ
This is a Mexican
อ๋อ เฮ้ยท่าทางจะอร่อยนะ เฮ้ย เอาเนี่ยโคนคนละอันมา
น่ากินอ่ะ
เอามา เมนู
I'm assuming this one's the best
นบเอาเลยนบ
เป็นไอติมนะคะ ไม่ใช่เจลาโต้
อ๋อ เรียบร้อย
ต้องย้ายใส่รถ
ไปตอนนี้ธัญญากำลังเดินไปที่ป้าย Hollywood Sign นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวไปเจอนะนบที่นั่น ทางชัน ทางชัน ดูชันไม่ชันจอดไว้ตรงนู้น
Bah, moi, je t'avoue que mon père, ça me toucherait plus qu'elle.
นี่ โอ้ย เหนื่อย นบ นบดีอ่ะ ดีอ่ะ
มาตอนไหน หลับตา
เอาไม้มาถ่ายให้
ได้ค่ะ
นบถือให้หน่อย เดี๋ยวจะไปกระโดด ดีใจที่เจอ ไม่เห็นแฮะ ไม่เห็น เห็นนี่ก็ได้นบตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวซูมนิดนึง นะคะ
ไทย Thailand only บางป้ายเปล่า
ไม่บังไม่บังหนึ่ง
อย่างนี้ดีกว่า
เอาสูงสูงดีกว่าสูงสูงดีกว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อย่างนี้ดีกว่า ร้านเบอร์เกอร์ไก่ที่ดัง นี่แง้ม ลองซอสนี้กัน Chick-fil-A
ไก่เขาน่ากินมาก
เนาะ อืม อืมอร่อยกรอบ
อันนี้ดี
ดีเนาะ หนานุ่ม
เดี๋ยวเรากันไป
Ketchup
รสชาติดีด้วยอ่ะ
ได้อารมณ์อเมริกันกินเบอร์เกอร์ บลูเบอร์รี่ spinach
Oh.
อันนี้อะไรอะลูกป้อม ที่เป็นเชียร์อะ
Apple
แอปเปิล
chia seed.
อ๋ อ
You should present the food like a chef on Chopped or something. So today I got an omelet sauteed with sauteed spinach. We got some French toast with grape marmalade.
ถ้าอร่อยทำไงครับ ให้คะแนนหน่อย
อร่อยทำไง
10เต็ม10
Yeah.
10เต็ม10
Um.
โอ้ย อร่อยขนาดหนัก โอ้10เต็ม 10อร่
<laughs>
แล้วก็เอาออมเล็ตไข่ธรรมดาแล้วก็ไข่นกกระทา
อย เนี่ยเหรอ อ๋อไข่นกกระทากับ ไข่ธรรมดา
Yeah, the omelet is also quail egg.
Oh wow.
อืม สำเนาถูกต้องเลยไหนแบนดอน look at this way เออสำเนาถูกต้อง
Oh,
It mean copy
come mix.
Twin.
Good mix.
A good mix.
People say that he's starting to look more like KJ.
Yeah.
I think he's looked like the both of us the whole time.
Yeah.
Oh, yeah.
I can hear the sound.
Thank you. เอาเลยเนาะ
KG.
Thank you.
อ่ะแขกก่อน
Thank you, babe.
ตักเลยกินเยอะๆด้วยนะ เพราะว่ามีเหลืออีกนั่นอีก โอเค
Okay, ladies, please first.
เออ lady first.
You want pasta?
There's also more ribs on the counter, so please eat, help yourself.
Not right now. I have ribs first. จิ้มให้ด้วยโอ้ขอบคุณค่ะ
รึบ เอาอยู่ว่าพาสต้า
นันโนบอกซานตาโมนิก้าคนเยอะ
โอ้ยมีแต่หัวดำๆป้ายรู้หกแม่ไม่ได้ลงไปหรอกนะ เพราะว่าแม่ไปจอดรถ
คนไปเที่ยว
วันอาทิตย์ด้วยไง
อืม
เอาอีกป่ะพัสะเอาไปนั่นนะมะ
They said Santa Monica was very crowded.
Yeah?
Mm-hmm.
I don't know. Oh, ขอบคุณครับ
มาเคสแคทเรียกเคส
ได้หมดค่ะ ลูกค้าก็เรียกสลับ
เนอะเคสเนอะ
เค้กบ้างแคทบ้าง
คุณครับ
Did you like Santa Monica though? Was it?
ว่ามาไหม
Yes.
เบนนอนเอาไหม
Oh, ไม่เอาครับ
ไม่เอา
Yeah. Always. There's always a lot of people there. It's very famous.
So I have like a
Oh,
สวย
สวยมาก
Use your spoon.
โอเค
Like this.
Italian
อิตาเลียนสไตล์ Italian way
Oh, yeah. That's it. Oh.
น่ากินอร่อยไหม
อร่อย
พี่พาไปกินโป๊กกี้มา
อืมอยากกิน
อ๋อ
โป๊กกี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ชอบมาก
They got Pokehana?
Yeah.
เอาน้ำซอสหน่อยไหมมันแห้งไปไหมเอาน้ำซอสราดหน่อยไหมนกซอสบาร์บีคิว
No, you can use your fingers.
โอเค
อร่อยนะ
Yeah, the ribs came out great.
Yeah, they cook for about 3 hours.
They're perfect.
Yeah, it's so good.
ดีเนาะ
Very tender.
กลับไปเมืองไทย มาแล้วลูกค้าคนที่หนึ่ง first customer จากัวจากัวนี่เป็น Memorial Day Brandon เออโอเคเชฟเจมส์ It's my favorite. Not problem.
เจอกันปลายปี
เจอกันปลายปี
ว่ามีส่วนร่วม
ไปแล้ว
Sad.
เอาเจมส์
Sad boy.
เดี๋ยวนะโนบมา เออ photo อย่าเฮ้ยหรือว่า take ตรงเก้าอี้ดิ
กินแล้ว
กินแล้ว
I thought later, okay.
เดี๋ยวก่อนอันนี้วิดีโอเอาจักรวด้วยอ่ะจักรวหันหน้ามา
Hey, no. Come on. Sit. Sit. Come on. Good boy. Good
เออ โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันสิ้นปี จากัวสวัสดีครับนะโนบก่อน
No.
โอเคป่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, my pleasure, honey. Oh, my pleasure. You're always welcome. All right, baby. You have a safe trip. Go back to Thailand. Safe flight. Have fun.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาอะไร
ไม่
เอาอีกแล้วโนบนี่เหน็บตลอด
เดี๋ยวรับปริญญาก็ไม่ได้มา
โอ้เนอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ